สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า MIRACLE ทู นั่นเองครับ ก็ตัวเกมนี้เป็นเกม MU Mobile นั่นเอง แต่มีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่โดยการใช้ Unreal Engine โฟร์ นั่นเองครับ แล้วก็ค่ายที่พัฒนาก็จะเป็นค่าย Tencent นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกโคตรอลังการนะครับ ภาพสวยน่าเล่นมากๆ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกเกมมิวนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ตัวเกมจะทดลองเล่นอยู่เนาะ เออ โอเค แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของการสมัครเนี่ยจะต้องใช้ ไอ ดี ของ WeChat หรือว่า คิว คิว เท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่มี สอง อย่างนี้อดเข้าเล่นนะจ๊ะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยดีกว่าครับ มากดเข้าไปเลยครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ ก็เอ่อมันจะมีเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ คิว คิว หรือว่า WeChat นั่นเองนะครับผมอ่ะเข้ามาแล้ว อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ทำการลองเล่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เล่นไปนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดบวกเข้ามาครับ มันจะมีสายอาชีพให้เราเลือกอยู่นะครับผมอืมก็อาจจะมีเอ่อเกิดอาการช้าๆหน่วงๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นของทางเซิร์ฟจีนเขานะครับ นี่ดูดิ ภาพสวยป่ะ อ่า มีทั้งหมด สาม อาชีพนะครับ ให้เราได้เลือกเล่นนะครับผม อ่า ต่อมาครับ นี่ อันนี้จะเป็นเวทนะครับผม นี่ดูเป็นไง อย่างเท่ โอ้ สุดจัดอะบอกเลย อ่า ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นนักธนูครับผม นี่ โอ้ สุดๆอะ สุดๆ บอกเลยว่าพริ้วมากครับ พริ้วไหวสุดๆเลยฮะ นี่ ก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวละครใหม่เลยละกันนะครับ ก็เอ่อเอาบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูนะครับ ทีนี้มันจะมีให้เราเลือกสายด้วยนะ เนี่ย มีให้เลือกตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบเอ่อไฟหรือว่าน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นมั้งนะครับ คืออ่าเดี๋ยวผมเอาอะไรดี ผมเอาไฟแล้วกันเนาะ อ่ะ มาครับ กดเข้าไป นี่เรียบร้อย มาหน้านี้ก็จะเป็นการแบบว่าเอ่อปรับแต่งทรงผมของตัวละครนะครับ นี่ฮะ มันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับ อ่า ปรับเป็นทรงอะไร อ่าเดี๋ยวผมเอาทรงนี้แล้วกัน แล้วก็สีผมนี้แล้วกันเนาะ นะครับ อ่า ต่อมาครับ สีผมก็ปรับได้อีกนะ นะครับ ผมจะเอาสีประมาณไหน เออ เอาสีแดงอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รูปร่างครับผมนี่จะเอารูปร่างประมาณไหนยังไงนะครับ ก็ลองปรับปรับดูก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค กดประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่า มีมาให้ปรับต่อเนื่องอีกนะนะครับ แต่ว่าผมเอาประมาณนี้แหละนะครับ แค่คร่าวๆก็พอแล้วนะครับผม ดูดิเห็นไหม ภาพสวยมากๆครับผม อืม มากดเข้าไปเลยครับ อืม มาเลย บรรยากาศของตัวเกมจะเป็นอย่างไร โอเค เข้ามาแล้วครับ ก็เข้ามาเนี่ยมันจะมีเอ่อแบบเป็น cutscene แบบนี้ให้เราดูนะครับ ก็สามารถที่จะกดข้ามไปได้เลยครับผมอ่ะข้ามไปนะครับ นี่ โอเค มันจะมีการแบบว่าเข้ามาเกิดอยู่ที่ในเมืองนี้นะครับผมอ่าก็จะมี cutscene ให้ดูอีกเล็กน้อยนะครับ นี่ เป็นไง ภาพสวยป่ะ อ่า นี่ครับ เราลุกจากที่นั่งแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย นี่มาแล้ว โอเคครับผม อ่ะ เคลื่อนที่ไป ตามที่ตัวเกมมันกำหนดนั่นเองนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ไปเลยครับผม ฟึบ อ่า คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวแรกครับผม จัดไปนี่ฮะ
记得邀请
ทีนี้มันจะมีให้เรากด quest อัตโนมัตินะครับ
来一起喝杯酒。
เนี่ยมันก็จะออกมาแล้วครับ
这里是
เนี่ย อันนี้คือเป็น quest อัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วก็ปรับมุมกล้องนะครับ จะปรับเป็นแบบ สาม ดี หรือว่าปรับเป็น เอ่อ สองจุดห้า ดี ก็ได้นะครับผม แล้วแต่ อันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็น สาม ดี นะ นี่ครับ พอปรับเป็น สาม ดี ปุ๊บ ดูดิ เห็นไหม บรรยากาศครับของตัวเกม ดูดิ เออ ภาพอย่างสวยนะครับผม อันนี้คือแบบว่า เอ่อ แบบโทรศัพท์ผมก็ เอ่อ กราฟิกมันอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่มากนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็รุ่นเก่าแล้วนะครับผม Samsung Galaxy Note แปด นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เข้ามาแล้วภาพมันยังไม่สวยก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ฮะ มันจะมีให้เรามาปรับ setting อยู่นะครับ อ่า กดมาปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ แล้วก็มาปรับเอานะครับ ผมจะปรับประมาณไหนยังไงเนาะ นี่ครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเค ต่อไปตัวเกมเขาจะให้เราทำการตั้งชื่อตัวละครครับผม อ่ะ แล้วก็มาทำการกดตั้งชื่อครับ นี่มันจะมีให้เรากดอยู่นะครับ อ่ะ ก็กดไปตามที่เกมมันบอกเลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ กดไป อ่า เดี๋ยวมาตั้งชื่อก่อนดีกว่านะครับ ตั้งว่าอะไรดีเอ่ย อ่า อ่ะ โอเค ตั้งชื่อนี้ ลองดูครับผม ได้ไหม โอเค ได้ครับ เรียบร้อยครับ อ่า เสร็จสิ้นครับผม อ่า ก็กดเซ็นสัญลักษณ์ไป เรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วครับผม ก็คุย quest ต่อครับ
我记住你了，手续已经办了。
นี่ฮะ ไปเลย นี่ มันจะมีแบบเป็น cutscene อย่างเงี้ยให้เราดูเป็นระยะระยะนะครับ อืม แล้วก็แค่กดติ๊กติ๊กติ๊กข้ามไปได้เลยนะครับผม
真是气人！
โอเค
而且
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะได้ออกไปนอกเมืองแล้วนะครับ
公司新手很高兴你来到极北大陆，希望你能在这里找到好。
นี่หมุนๆไปนะครับผมดูดิ บรรยากาศในเมืองก็โคตรแบบอลังการอ่ะ เออ สุดยอดมากนะครับ โอเค คุยไปเลย นี่ครับ อืม ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
来晚了一步，最后一套已经那些魔物，如果你做得到，
อ่า เสร็จแล้ว ไปไปต่อครับผม
我身上
เอาชุดมาใส่ครับ ชุดแรกของเรา นี่เลย กดใส่ไป นี่ครับ เรียบร้อยได้มาแล้วนะฮะ อืม โอเค มีเวอร์ชันอัปเกรดที่แบบสุดๆมากๆนะครับ ภาพเกมนี่แบบอลังการจริงๆนะฮะ ยิ่งได้ Tencent มาพัฒนานี่แบบโอ้โหสบายเลยอะ นี่ไปแล้วครับ ดูดินอกเมืองเห็นไหม ดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวมายืนให้ดูแบบตรงนี้หน่อย นี่ครับดูเป็นไง สุดมากครับ อลังการมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปจัดการกับ monster กันนะครับผมอ่ะคุย quest อีกหน่อยครับ
已经显示了你的名字。
นี่
处于新人阶段的勇者可以来找我，
quest แรกของเราเดี๋ยวจะมาแล้วนะฮะ
我会赐予你们生命之树的光辉。
นี่ครับผมจัดการกับ monster ต่างๆครับ ก็ณตอนนี้การโจมตีเราจะต้องทำการกดโจมตีก่อนนะครับอ่าสกง skill อะไรก็ว่าไปนะฮะ โอเคนะครับ จัดการทั้งหมดเอ่อแปดตัวเนาะนะครับ ใส่ skill ไปนี่ อ่าเรียบร้อยเสร็จ quest แล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะมี auto ครับผม จะมี auto มาให้เรากดนะครับ เลเวลต้องบอกเลยว่าเลเวลขึ้นเร็วมากนะ แล้วก็ในส่วนของการวิ่งการเคลื่อนที่เนี่ย ก็ถือว่าเร็วมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เออ
你是看你的样子，应该是刚
โอเค คือไปยังจุดที่มันไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าคือ
尽快。
มันเร็วอะนะครับ อ่า ต่อมาครับ มันก็จะมีการสอนนะครับ การอัพ skill ในส่วนของการอัพ skill เนี่ย เราก็จะต้องมีสมุดนะครับ ที่จะต้องอัพ skill ด้วยนะครับผม นี่เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็กดเรียน skill ไป อ่า เสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้ skill ใหม่มาแล้วนั่นเอง นี่ โอเค ไปเลย คุย quest ต่อครับ ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ มันจะมีให้เรามาหาแร่ธาตุมาหาอะไรแบบนี้ด้วยเห็นไหมเราต้องมาขุดแบบนี้ครับผม อืม นี่ เป็นไง ปึ๋ง เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอเค โอ้ เราจะต้องมาจัดการกับพวกมังกรพวกนี้แล้ว จัดไป นี่แน่ โอเคครับ จะต้องเข้ามาสู้ครับ มันจะมีฉากให้เราแบบว่าเข้ามาสู้แบบนี้อยู่นะครับ อ่า โอเค กดใช้ skill นี่ครับ skill โจมตีนี่ฮะ อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับ อืม ธรรมดาเนาะ นะ เซิร์ฟ เซิร์ฟแบบเซิร์ฟจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มาแล้วครับ โอ้โห นี่บอสครับผม จัดไปดิ กลัวอะไร โอ้โห สุดยอด มาเลยเพื่อน นี่แน่ เออ skill เราก็แรงใช้ได้อยู่
那可是只在古卷中才见过的生物，
ตอนนี้ยังกด auto ไม่ได้นะครับ
突然就出现了。
นี่ คือนักเวทเนี่ย skill มันแรงอยู่แล้วนะครับผม นี่แน่ โอเค ใกล้ตายแล้ว
那边好像有人在求救，去那边看看。
เรียบร้อย นี่ไงล่ะ โอเคครับ โอ้โห ของ drop เพียบ นี่ นี่ ได้ของมาแล้วเรียบร้อย ทั้งเงินทั้งอะไร เต็มไปหมดนะครับ ของม่วงของฟ้า เออ โอเคครับผม อ่า เราก็จะได้คาถามาใส่ครับ อันนี้เป็นแบบตามแบบฉบับของตัวเกมมันเลยนะ จากที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ มันมีมาให้ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ในส่วนของเอ่ออุปกรณ์สวมใส่นะฮะ
需要帮助，
อ่า เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
快跟我来！
เราก็จะได้ในส่วนของเอ่อสัตว์ขี่มาขี่แล้วนะครับผม
帝国军的人，
โอเค ไป
如果撤退的话，
ปึ๊บ ไปแบบรวดเร็วนะครับ ดูบรรยากาศเลยครับ นี่ฮะ
帮帮我们，
อ่าวิ่งไปแล้วก็ดูบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับ
赶走那些发狂的怪物。
ดูดิ เห็นไหม โคตรอลังการ <laughs> เออ โอเคครับ auto มาแล้วครับ อ่า เราก็ปล่อยให้มันสู้ไปเลย นี่ครับผม ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะตอนนี้นะครับ นี่ ดูหน้าจออย่างเดียวครับผม นี่ โอเค เสร็จสิ้น
终于来援军了吗？
นี่ครับ ไปเลยครับ
走，去那边。
ไปต่อ ฟึบ
感谢你的帮助，帝国军的朋友，请帮助我。
จัดไปเรียบร้อย
他们还在前面。
quest นี้
继承天使之力的勇者，
เลเวลขึ้นอย่างไว ปิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
聆听我的呼唤。
ไปครับ
恶魔的阴霾即将笼罩大地。
มาถึงจุดนี้แล้วครับ
快看，就是这些蛮牛战士，你要小心啊！
เหมือนเดิม auto นี่ครับผม นี่
数量增加了这么多，当他们是从土里生出来的吗？
จัดการทั้งหมด แปด ตัวครับผม โอเค เรียบร้อย ไปต่อครับ ฟืบ นี่ คุย quest เหมือนเดิม
我们警卫队有你这样的朋友，真是荣幸啊！真高兴再次见到你。
นี่ อันนี้คือยังไม่ใช่สัตว์ขี่ของเรานะ
没想到竟然是
เราแค่ไปกับเขาเฉยๆนะครับ
我想为安琪拉大人
<laughs> เขาพาเราขี่ไปนะครับผม ไปยังจุด เอ่อ ตาม quest นะฮะ แผนที่ก็จะมีอยู่ตรง เอ่อ ซ้ายมือนะครับ เห็นไหม ตรงซ้ายมือบนน่ะนะครับ แผนที่เล็กๆ โอเคมาแล้วเรียบร้อย
迪亚特、罗兰、伊，不要误会，我们对每一个来到，那就让我瞧瞧
จัดไปนี่แน่
那位大人
อ่ะ กดรับของครับผม
也很。
อันนี้ มีของมาให้เรารับนะครับ ก็กดรับไป แล้วก็กดออกแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะ กดใส่ ตามที่ตัวเกมมันสอนเลยครับผม ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการแลกนะครับ มาแลกเป็นอันนี้นะ อ่า เรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ทำ quest รองนะครับ นี่ สมุด skill ครับ เรียนรู้ skill ใหม่ นี่ครับ skill อันใหม่มาแล้วจ้ะ เหมือนเดิมครับ กดตามที่ตัวเกมมันบอกเลย เราก็จะได้ skill มาแล้ว อ่า ปึ๊บ เสร็จสิ้น quest ต่อไป นี่ฮะ เข้ามาสู้ครับ เข้ามาสู้ มาเลยไม่กลัว
就凭你，
อ่า ตัวเกมมันกำหนดอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะสู้ชนะนะฮะ ณ ตอนนี้นะแรกๆ
现在向我求饶，我不会手下留情的。
เออ skill มันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับ มันจะมี เอ่อ เขียนบอกไว้อยู่เนาะ นะฮะ ต่อไปก็เลเวล สามสิบหก นะครับ ที่มันจะปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยอลังการมากนักนะครับในส่วนของ skill ต่างๆ เพราะว่ามันยังมี skill ไม่ครบนั่นเอง เออ โอเค เรียบร้อย ฟึงอ่า ใส่ของมาแล้วครับ ของอีกอย่างมาแล้วครับ ใส่เรื่อยๆแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะได้สัตว์ขี่แล้วครับนะตอนนี้
你竟然加入！
这怎么可能？只要他能得到独角兽的认可，
โอเคเรียบร้อยอ่ะ กดมาดูกระเป๋าหน่อยนิดนึง
我可丝毫不会介意这种事情。
นี่ครับ อ่า จัดไป ปึ๊บ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นฉายาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คิดว่าจะอย่างนั้นนะครับ
真拿魔兰没办法，不要把他们当做工具人，
อ่ะ กดไป ปึ๊บ
要记住，
นี่ครับ สัตว์ขี่ของเราที่เราจะได้นะครับผมเราจะต้องมาทำการแบบว่าเอ่อฝึกก่อนนะฮะ
他们也有情绪和思想，是不是从过去就给
มาทำการแบบเรียนสัตว์ขี่ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ เออ เหมือนแบบ เอ่อ ทำให้สัตว์ขี่แบบคุ้นชินกับเรานี่ฮะ มันจะมีสอนอยู่นะครับ ว่ากดอะไรยังไงเห็นไหม นี่ครับผม อ่า โอเค ประมาณนี้เรียบร้อย จัดไป ลุย มา มา โอ้ พยศเหรอ พยศ พยศ มา อุ๊บ ปึ๊บ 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 มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ นี่ครับ กดค้างเอานะ นี่ครับผม ให้ตรงหัวใจตรงนี้มันเต็มนะครับ แค่นั้นแหละ อ่า เห็นไหม หัวใจก็จะเต็มแล้วครับ ปึ๊บ อ่า หัวใจเต็มปุ๊บนะครับ เราก็จะได้มาขี่แล้ว อ่า ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อย เย้ ได้สัตว์ขี่มาขี่แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ quest นะกดเข้ามาดูตรงนี้เลย นี่ครับผม จัดไป นี่ โอเค กดเข้าไปขี่ เรียบร้อยครับ ทีนี้ในส่วนของสัตว์ขี่เนี่ย มันก็จะมีหลายตัวนะ นี่เห็นไหม มีเยอะแยะไปหมดนะครับผม อ่า นี่ ตามนี้ครับ ดูดิ เห็นไหมฮะ สัตว์ขี่มีเพียบนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ มีหลาย มีหลายแบบหลายเกรดด้วยนะครับผมก็สีก็น่าจะรู้เนาะนะครับ ว่าเกรดอันไหนมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ดูดิ เห็นไหมฮะ โอ้ นี่ครับ อันนี้คือสูงสุดเลย นี่ หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่รู้จะได้มายังไงเหมือนกันนะครับผม เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ขี่สัตว์ขี่ไปทำ quest ต่อ อ่า เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับ
这就是你独角兽，祝你一切顺利，
อืม เดี๋ยวยังไงเนี่ยในส่วนของตัวเกมนะครับผมจะ
记得来找我玩啊！
做的不错，
ลองเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับมา
这么快跟我来，我还有更重要的事情要去做，我总是赶到头来。
เอ่อ ดูตัวเกมกันนะครับ ก็ดูเมนูอื่นๆนะครับผม
队长，费罗纳，
เออ ดูแบบว่า
很高兴看到你。
อะไรที่มันแบบมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
威胁到做得很好，继续坚持，好吧？
นะครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้คร่าวๆก่อน
接下来我掌握而你要消灭那些
นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ เออ ใครที่อยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะจ๊ะ เออ นะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันละกันนะครับ คลิปนี้ผมจะเอาคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับ มีต่อแน่นอนนะฮะไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับไปละสวัสดีทุกคนนะครับผม
你刚才的表现我都看在眼里，看到游荡在这里的魔了吗？快来这边，这是北方小队的希望，他受了伤。
อ่า ไปต่อไปต่อ